เทศในคืนวันที่26ตุลาคมพศ2518ณวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีโดยท่านพระอาจารย์มหาบัวยาณสัมปันโนเทศอบรมคณะผ้าป่าของท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพุทธพศวราราภรจากกรุงเทพมหานครจะเป็น กี่กันก็ไม่ทราบเทศทุกคืนทุกคืนตั้งแต่วันที่สองด้วยมาคําเทศก็รู้สึกจะหมดไม่มีอะไรเหลือแหละเก็บเล็กผสมน้อยแล้วยังไงก็พรุณาฟ,ฟังไปตามมีตามเกิดวันนี้วันนี้จะไม่เกินอะไรไปมาก ให้พอดีกับเวลาที่ท่านพุทธจากไปซึ่งรอฟังเทศอยู่ก็มีก็คืนทางเดินอันราบรื่นดีงามของความกระพติคือกายวาจาใจของเราการเดินทางทางใดก็ตามซึ่งเป็นทางที่ถูกต้อง ผู้ดำเนินเดินไปตามทางเพื่อจุดนั้นๆย่อมถึงที่จุดหมายปลายทางได้โดยไม่มีอุปสรรคอันใดน,นอกจากตนเองเป็น,นอุปสรรคต่อตนเองเท่านั้นเดือมัคโคคือมัชฌิมาปฏิปทาที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้นี้ก็เป็นทางที่ตรงต่อจุดที่หมายเช่นเดียวกันไม่เคยล่าสมัยตั้งแต่การไหนๆมาจนกระทั่งบัดนี้ และจะยังคงเส้นคงวาเป็นมัตติมาอยู่ตลอดไปสำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติหรือมีความเชื่อความร่วมสายในการประพฤติปฏิบัติตามหลักมัตติมานี้จึงเป็นผู้สมหวังไม่ว่าจะดำเนินในทางใดบรรดากูศลที่เราจะสั่งสมขึ้นที่ด้วยกายวาจาใจของเราอันเป็นแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้ว ยอมเป็นความถูกต้องดีงามและยังผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลายตามกำลังของตนโดยลำดับไม่ผิดพลาดเพราะฉะนั้นาศาสนาธรรมจึงเป็นธรรมที่ประกาศโลกตลอดมาไม่มีการคือไม่มีการล้าสมัยนอกจากมนุษย์ของเราเท่านั้นจะเป็นผู้คือผู้ล้าสมัยแล้วกตนิธรรมของพระพุทธเ,เจ้าหรือาศาสนาว่าล้าสมัย พระศาสนธรรมออกมาจากท่านผู้วิเศษพระทัยของพระพุทธเจ้าเป็นพระทัยที่บริสุทธิ์ยมุดบุดพ้นไปแล้วด้วยดีไม่มีสิ่งจอมปลอ,อ,อมเข้าแฝงอยู่ภายในจิตใจพอจะเป็นเครื่องหลอกลวงโลกแม้แต่น้อยเลยส่วนจิตใจของเราทั้งหลายเต็มไปด้วยกิเลสซึ่งเป็นเครื่องหลอกลวงตนเองอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจึงหาความแน่นอนไม่ได้ในความคิดความเห็นความรู้ต่างๆที่เกิดขึ้นจากใจที่มีกิเลสเป็น เครื่องส่งเสริมหรือเป็นเครื่องขัดดันออกมาหากเราไม่ยึดหลักทมคำท่งสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นของแท้ของจริงของสะอาดปราศจากมลทินอันจมอมปลอมทั้งหลายเป็นเครื่องดําเนินก็ไม่ทราบว่าจุดหมายปลายทางของเราทั้งหลายจะเป็นไปได้อย่างไรเช่นเดียวกับการเดินทางไม่ทราบว่าทางนี้ไปทางไหนเป็นจุดประสงค์ที่ต้องการหรือไม่ที่เราจะเดินไปนี้อาจจะเป็นทางอื่นทางใด ซึ่งไม่ใช่ทางที่เราต้องการหรือจุดที่หมายที่เราประสงค์ก็ได้แต่หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนไว้แล้วโดยทางเหตุนี้เรียกว่าแนวทางที่ถูกต้องดีมาซึ่งเป็นที่แน่ใจของเราทั้งหลายซึ่งตรงกับเราได้เปลี่ยงวาจาถึงท่านว่าพุทธัางสนางคจฉามิแปลว่าข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าทำมังสนางคจฉามิข้า,า,า,ขา,ขาพเจ้าขอถึงซึ่งพระธรรม สงังฆังท่านังขะฉามีพระพเจ้าขอถึงซึ่งพระสงฆ์ทำไมสิ่งทั้งหลายในโลกมีมากมายกายกองจึงไม่เปลี่ยนวาจาและอุทิศน้ําใจถึงเล่าจึงมาถึงเฉพาะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้แจง้งเห็นแทงตลอดทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วด้วยพระไถยและด้วยการปฏิบัติที่ถูกต้องดีงามทุกส่วนซึ่งเรียกว่ามัชชิมา ทมที่ปรากฏขึ้นให้โลกได้กราบไหว้บูชาทุกวันนี้ก็ออกมาจากพระไทยของพระุทธิเจ้าที่ทรงประพฤติธปฏิบัติโดยชอบแล้วนั่นแหละบรรดาสง์สาวกแต่ก่อนท่านก็มีกิเลสหนาะปัญญาหยาบเช่นเดียวกับพวกเราทั้งหลายแต่กลายมาเป็นพระนงางคัจฉามิอันมือสุดสุด,ส,ดส่วนให้เราทั้งหลายได้กราบไหว้บูชาขอพ่อการประพฤติธปฏิบัติตามหลักธรรมของพระุทธิเจ้าที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทานนี่แหละ บรรดาท่านผู้วิเศษทั้งหลายที่เรากราอ้างว่าเป็นสนรานานี้ไม่ได้ดสําเร็จมาจากอันใดน,นอกจากมัททิมาปฏิบัติที่พระองค์ประทานไว้น,นี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นเราที่ได้เกิดมาในเป็นความเป็นมนุษย์และได้พบพระพุทธศาสนาและบำเพ็ญคุณงามความดีจึงเป็นอันว่าเราได้ดําเนินตามแนวทางที่ถูกต้องดีงามของพระพุทธเจ้าจึงขอได้พากันเจริญบําเพ็ญไปเรื่อยๆ จนเต็มความสามารถพรอบความสุขอันเป็นผลเกิดขึ้นจากการประกพตชด,ดีปฏิบัติชอบรูจ้จักคุณงามความดีทั้งหลายนั้นเป็นสิ่งที่สัตว์โลกต้องการโดยทั่วกันคำว่าความสุขไม่ว่าจะเป็นความสุขทางกายสุขทางใจเป็นสิ่งที่โลกทั้งหลายปรารถนามาตลอด จิตของเราทําอย่างไรจึงจะได้รับความสุขทางด้านวัตถุเราก็ได้อาศัยพอสมควรมีตึกรามบ้านช่องมีเงินทองเข้าของเป็นเครื่องใช้สอยสําหรับบํารุงบําเรินในส่วนร่างกายจิตใจก็พอได้รับความสุขบ้างเล็กน้อยแต่ทางด้านอาหารของใจคือสมบัติของใจอ,อันแท้จริงที่จะได้ยึดเป็นหลักฐานมั่นคงจากจิตใจของตนเพื่อเป็นความอบอุ่นทั้งปัจจุบันอนาคตนั้นได้แก่คุณง,งามความดีที่เรียกว่าบุญ ทำบุญก็คือความสุขกุศลก็คือความฉลาดผู้มีความฉลาดย่อมต่อแสวงหาความสุขได้พระพุทธเจ้าก,ก่อนจะได้ตรัสรู้เป็นศาสดาก็เป็นผู้ฉลาดสามารถแยกแยะสิ่งที่เป็นข้าศึกหรือเป็นภัยต่อข้าไทยออกได้โดยชิ่นเชิงด้วยความเฉลียวฉลาดที่เรียกว่ากุศลผลที่ปรากฏก็คือบรมมาสุขได้แจ่นิพพานังปรามังสุขขังที่พระองค์เจ้าทรงกรองอยู่ตลอดไป นี่เกิดขึ้นจากความฉลาดคาว่านิพานังประมังสุขขังคือพระนิพานเป็นความสุขอย่างยิ่งนั้นจะได้ครองสําหรับท่านผู้สําเร็จมรรคผลนิพานประการเดียวแต่ความสุขอย่างยิ่งนั้นไม่ว่าคนมีประเภทใดบรรดาที่มีกิเลสก็ย่อมต้องการด้วยกัน เราทั้งหลายเป็นผู้ต้องการความสุขทั้งทางกายและทางใจจนกระทั่งถึงความสุขอันสุดยอดจึงต้องได้บำเพ็ญกุณงามความดีเพื่อเป็นเครื่องสนับสนุนจิตใจให้รับความสุขความเจริญใจย่อมอาศัยที่พึ่งเช่นเดียวกับส่วนร่างกายกายมีอะไรบ้างเป็นที่พึ่งที่อาศัยตั้งแต่วันอุบัติมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ย่อมมีวัตถุต่างๆเป็นเครื่องเยียวยารักษาหรือบำรุงมาตลอด ถ้าไม่เช็นนั้นร่างกายก็เป็นไปไม่ได้ส่วนจิตใจมีอะไรบ้างที่เป็นเครื่องเครื่องอาศัยซึ่งเป็นอาหารของของตนอารมณ์ท่านเรียกว่าเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับใจอารมณ์ที่เป็นพิษย่ยองเข้าไปรังควานหรือทาลายจิตใจให้เดือดร้อนวุ่นวายคนเรามีความทุกข์ร้อนในทางจิตใจก็เพราะอารมณ์ที่ไม่ดีทั้งหลาย อารมณ์แห่งธรรมเป็นอารมณ์ที่ดีงามเป็นอารมณ์ที่สดชื่นเป็นอารมณ์ที่ให้เกิดความสุขความสบายแก่ใจเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้บำเพ็ญสุศลมีทานศีลภาวนาเป็นหลักสําคัญเฉพาะอย่างยิ่งการภาวนาเป็นอารมณ์ของใจ,จล้วนคือการกําหนดจะก,กําหนดทำบุตใดก็ตามเช่นกําหนดพุทโธพุทโธให้มีความรู้สึกอยู่กับคําว่าพุทโธโดยไม่ปราศจากสติคือความรับรู้ในคำวริกรรมของตน หรือจะกําหนดอนาปานสติคือลมหายใจเข้าออกให้มีความรู้กันอยู่ตลอดเวลานี่เรียกสิ่งเหล่านี้เรียกว่าเป็นอารมณ์ของใจและมีสติเป็นเครื่องก,กากับรักษาเมื่อใจมีเครื่องรักษาคือสติให้ทํางานอยู่ในหน้าที่ของตนเช่นพุทโธหรืออนาปานสสติเป็นต้นจิตจะยังเข้าสู่ความสงบเมื่อจิตมีความสงบแล้วความสุขก็ต้องปรากฏขึ้นจากความสงบ เท่าที่จิตหาความสุขไม่เจอตั้งแต่ไหนๆมาก็ตามก็เพราะจิตไม่มีความสงบนั่นแหละจิตมีความฟุ่งสา่านวุ่นวายอันเป็นการก่อความตนอยู่เสมอจึงหาความสุขไม่ได้ก็คิดว่าทางโน้นจะเป็นสุขที่นั่นจะเป็นสุขสิ่งนั้นจะเป็นสุขสิ่งนี้จะเป็นสุขสุดท้ายก็ไม่เจอความสุขเพราะไม่หาไม่หาที่ควรจะเจอพระพุทธเจ้าท่านทรงค้นพบความสุขในทางใจด้วยการประพฤติปฏิบัติ มีอนาปานสติเป็นสําคัญที่พระองค์ทรงบําเพ็ญในกก่อนที่จะตรัสรู้ใจอาศัยอารมณ์อันเป็นธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจ,จิตใจย่อมจะมีความสงบเมื่อใจมีความสงบใจจะมีความร่มเย็นและมีความเป็นสุขขึ้นภายในตัวเองนี่แหละคือสาระของใจพุทธทางสนางคฉามิเราก็น้อมพระพุทธเจ้าเข้ามาสู่จิตใจของเราเพื่อให้เป็นอารมณ์ของใจ ทำมังสนางกระฉามิเราก็น้อมเอาพระธรรมที่ท่านตรัสรู้เข้ามาเป็นอารมณ์ของใจสังขังสนางกฉามิเราจะน้อมเอาบทใดก็ตามเข้ามาสู่จิตใจของเราเพื่อเป็นอารมณ์ของใจแล้มีสติระมัดร,ระวังรักษาอยู่เสมอใจจะมีความสงบด้วยบุตรธรรมนั้นๆแล้วก็เป็นความสุขขึ้นมานี่ท่านเรียกว่าจิตสงบจิตสงบกับความสุขนั้นอะ่ะมันเกิดขึ้นในขณะเดียวกัน พอจิตเริ่มสงบจิตก็เริ่มเป็นสุขจิตสงบมากเพียงใดก็มีความสุขมากเพียงนั้นนี่คือความสุขที่จิตต้องการหรือเป็นความสุขของจิตโดยแท้หรือเป็นสาะเป็นที่พึ่งของจิตโดยแท้อันนี้แหละที่จะเป็นที่พึ่งของจิตตลอดไปแม้อัตภาพร่างกายนี้สลายลงไปแล้วร่างกายหมดความหมายก็ตามแต่จิตกับความสุขนี้จะไม่หมดความหมายของกันและกันเลยจะตามกันไปเรื่อยๆจนตลอดทิ้งอวาสานแห่งภพแห่งชาติ มีถึงพระนิพพานเป็นสำคัญนักปราชญ์ทั้งหลายท่านจึงแนะแนวทางให้พวกเราทั้งหลายดําเนิน<ฮ>คําว่ามัตฌิมาปฏิบัติคือแนวทางที่แนวทางที่ถูกต้องมีงามให้ถึงจุดหมายปลายทางมีพระนิพพานเป็นสําคัญ<ฮ>แต่การบําเพ็ญคุณงามความดีย่อมขัดต่อพิเลสกิเลสเ,เป็นข้าศึกต่อใจต่อธรรมอยู่เสมอขณะที่จะทําคุณงามความดีไม่ว่าประเภทใดๆ กิเลสมักจะแย้งมักจะขัดมักจะต้านทานดีไม่ดีก็สู้กิเลสไม่ได้และส่วนมากแพรกิเลสตลอดเวลาเวลาจะนั่งสมาธิภาวนาก็กลัวทุกข์กลัวลำบากบางทีก็กลัวเป็นบ้าไปอย่างนั้นมีมากในขณะที่กิตคิดวุ่นวายไปหาเรื่องนั้นเรื่องนี้อันเป็นบ้ายตลอดเวลาไม่สําคัญไม่คิดว่าตนเป็นบ้าแต่พอจะภาวนาเพื่อเอาธรรมเข้าสู่ใจให้รับความสงบสุขก็กลัวเป็นบ้าไปเสียนี่ก็คือคนมายาของกิเลส หลอกดวงพวกเราเราจึงเป็นไปตามคิดแถวของกิเลสอยู่เสมอจะทำคุณงามความดีอะไรก็มีแต่กิเลสมาขัดขวางขัดขวางอยู่ตลอดเวลาเพราะเหตุไรเพราะกิเลสนี้เป็นสิ่งที่แนบอยู่กับจิตตลอดมาตั้งแต่กลับไหนกันถหนถเป็นอาจารย์ก็เรียกว่าศาสตราจารย์ชั้นเอกจนไม่มีทางที่จะคิดว่ากิเลสนี้เป็นภัยต่อตอนเองเพราะฉะนั้นกิเลสกับเราจึงพัวพันกันอยู่เสมอ ทุกเกิดขึ้นมากน้อยเพราะอำนาจของกิเลสเราก็ยอมรับว่าเราเป็นทุกแต่ไม่สามารถที่จะคิดได้ว่าความทุกที่เกิดขึ้นมาเพราะสาเหตุอันใดแต่สาเหตุที่จะให้เกิดทุกนอกไปจากกิเลสแล้วไม่มีอันใดเป็นสาเหตุพระพุทธเจา้าท่านจึงสอนให้แก้กิเลสเพราะกิเลสเคยเป็นภัยของสัตว์โลกตลอดมาไม่ว่าการไหนไหนไม่ว่าอยู่ในสัต บุคคลใดบรรดาที่เป็นกิเลสมากน้อยจะต้องเป็นภัยต่อกิตใจของสัตว์มากน้อยถ้ามีมากกอดระบาดออกไปข้างนอกให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายตามๆกันที่โลกไม่มีความสงบโลกเกิดความวุ่นวายยุ่งเหยิงก็เพราะอะไรก็เพราะอํานาจของกิเลสที่แสดงตัวออกมากมานั่นเองถ้าวากิเลสได้ยุบย่อลงบ้างเพราะอํานาจแห่งธรรมคือเหตุคือผลอันงีงามเข้าบังคับกันบ้างแล้วโลกก็จะมีความสงบร่มเย็นตัวของเราเองเมื่อได ระงับดับกิเลสไปด้วยช่วงการช่วเวลาก็มีความสงบสุขในทางใจเช่นขณะที่เราภาวน,นาใจย่อมได้รับความสงบสุขบ้างเพียงขั้นสงบสุขเท่านี้เราก็เห็นคุณค่าของการภาวนาหรือของศาสนาแต่เพราะยังยิ่งเห็นคุณค่าของใจเพราะใจยังไม่ปรากฏว่าเป็นคุณค่ากแก่ตนเองเลยตั้งแต่วันเกิดมาถ้าหากไม่มีความสงบภายในตนเมื่อการใดมีความสงบปรากฏขึ้นภายในจิตใจขณะนั้นแลจิตใจเริ่มเป็นของมีคุณค่าแสดงให้ตนได้เห็น นับตั้งแต่วันเกิดมาก็ได้เห็นในวันนี้แล้วจะมีความขยันหมั่นเพียรและสอบแสวงให้เกิดความสงบยิ่งขึ้นต่อไปก็เป็นสมาธิคือความมั่นคงแห่งความสงบแนบแน่นภา,ายในจิตใจท่านเรียกว่าสมาธิคําว่าสมาธิเราเคยอ่านในตำหนับตำรานั้นเป็นชื่อของสมาธิความฟุ้งซ่านวุ่นวายที่เราอ่านในตำหนับตำรานั้นเป็นชื่อแห่งความฟุ้งซ่าน ความวุ่นวายอันแท้จริงรและความสงบอันแท้จริงก็คือใจเป็นตัวการท่านสอนเข้ามาที่นี่ทั้งนั้นไม่ว่าคำพีใดใดแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันท่านชี้เข้ามาในตัวจัดตัวบุคคลนี้อย่างเดียวไม่ได้สอนไปต้นไม้ภูเขาหรือดินฟ้าอากาศที่ไหนศาสนาธรรมจึงสอนลงที่ใจเป็นสําคัญเฉพาะอย่างยิ่งสอนลงที่มนุษย์ศาสนาก็ประทานไว้ที่มนุษย์ท้องเราให้เป็นเพราะเป็นผู้รู้ดีรู้ชั่วรู้สุขรู้ทุกข,ข์ซึ่งควรจะประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมของท่านได้ ึงได้ประทานโอวาทไว้กับชุมนุมชนคือมนุษย์ของพวกเรานี่แหละนี่ได้กล่าวถึงเรื่ององค์สมาธิอันแท้จริงคือใจความฟุ้งซ่านบุ่นวาที่ก่อความเดือดร้อนให้แก่ตนเองก็คือใจเพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยความสงบด้วยการภาวนาให้ใจรับความสงบร่มเย็นเมื่อใจมีความสงบร่มเย็นแล้วจะคิดอ่านตรตรองด้วยทางปัญญา พิจารณาถึงเรื่องตรลักษณ์คือในจังทุกข,ขังอาตาซึ่งประกาศกลางวานอยู่ภายในกายในจิตของเหล่านี้ได้เห็นอย่างชัดเจนขึ้นมาโดยลําดับนั่นแลจะเห็นทางที่แก้ไขถอดถอนกิเลสดุปทา,านซึ่งกองอยู่ภายในจิตใจของเราออกโดยลําดับลําดับคําว่าปัญญาคือความเฉลียวฉลาดความคิดอ่านไรตองด้วยความรอบคอบขอบคิดในสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับใจ ใจคิดใจปรุงขึ้นมาก็ตามตาเห็นหูได้ยินในสิ่งต่างๆเอามาเทียบเคียงเหตุผลเพื่อให้ทราบความจริงของสิ่งเหล่านั้นท่านเ็าเรียกว่าปัญญาปัญญาเป็นสิ่งที่ควรอย่างยิ่งกับการแกคกิเลสพระพุทธเจ้าได้พ้นจากทุกข์ไปได้เพราะอำนาจของสติและปัญญาสาวกทั้งหลายก็เช่นเดียวกันหลุดพ้นจากทุกข์ไปได้เพราะสติกับปัญญาสติปัญญาจึงเป็นอาวุธที่ทันสมัยในการต่อสู้กับกิเลสและกิเลสมีความมีการยอม เฉพาะธรรมของพระพุทธเจ้าเท่านั้นนอกนั้นกิเลสไม่เคยยอมอะไรไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้นกลัวแต่ธรรมอย่างเดียวเฉพาะอย่างยิ่งคือศรัทธาความเชื่อวิริยะความเพียรสติความระลึกรู้อยู่ตัวอยู่เสมอปัญญาเป็นสิ่งสําคัญเป็นเครื่องฟาดฟันกิเลสแม้จะมีหนานแน่นยิ่งกว่าภูเขาก็ตามปัญญาจะสามารถตัดขาดกระจายออกไปได้หมดจนกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ขึ้นมาภายในจิตใจของตนเนี่ยค้าว่าปัญญาแท้อยู่ที่ใจ ท่านชี้ในตำหนับตำนามากน้อยอย่างไรท่านชี้เข้ามาสู่ใจของคนของสัตว์นี้เท่านั้นเพราะเหตุใดเพราะสัจธรรมทั้งสี่มีอยู่กับมนุษย์เราสัตว์ก็มีแต่ไม่เหมือนมนุษย์เพราะฉะนั้นจึงต้องสอนมนุษย์ข้ามาทุกทุกที่ไหนเป็นสําคัญทุกที่กายที่ใจเฉพาะอย่างยิ่งทุกที่ใจกายมี ไม่าเวลาอยู่บ้างส่วนใจนั้นรู้สึกจะยุ่งเหยิงวุ่นวาย,ยตลอดเวลาเพราะควรตัวเองอยู่ด้วยความคิดความปรุงต่างๆอันเป็นพิษภัยแก่ตัวเองจึงต้องได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนเสมอสิ่งเหล่านี้ท่านเรียกว่าสมูทไทยเป็นผู้ผิดขึ้นมาคือความคิดความปรุงทั้งหลายอันเป็นสิ่งที่ผูกพันหรือรัดดึงตัวเองนั้นท่านเรียกว่าสมูทไทยผลที่เกิดขึ้นจากสมุทไทยก็คือความทุกข์ใจความร้อนใจ มากได้แก่สติปัญญาพิจิตริจนาสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตใจได้ที่ปรุงที่แต่งนั้นปรุงไปด้วยเหตุใจปรุงในเรื่องอะไรพิจารณาด้วยปัญญาให้เห็นแจ้งชัดเจนในสิ่งเหล่านี้ก็ถอดถอนไปได้โดยลําดับนี่ท่านเรียกว่าปัญญาถอดถอนกิเลสการถอดถอนกิเลสก็ถอดถอนไปโดยลําดับลำดับจนกระทั่งถึงถอดถอนโดยสิ้นเชิงไม่มีสิ่งใดเหลือภายในจิตใจเลยจิตใจยองนั้นก็เรียกว่าเป็นจิตใจที่บริสุทธิ์เพราะอํานาจแห่งสติปัญญาเป็น เครื่องกำจัดซึ่งเป็นเครื่องเป็นมีสมาธิเป็นเครื่องหนุนท่านจึงกล่าวว่าศีลสมาธิปัญญาเป็นหลักสําคัญในการแก้ไขหรือดัดหรือถอดถอนกิเลสสิ่งเหล่านี้มีอยู่กับพวกเราทุกคนมีกล่าวไว้ถึงสามทุกสมุทยัยมรคได้แก่ศีลสมาธิปัญญานิโรธคือความดับทุกข์เมื่อ ปัญญาสามารถถอดถอนกิเลสซึ่งเป็นตัวเหตุให้เกิดทุกข์ไดออ้ออกได้มากน้อยเพียงในเรื่องนิโรธคือความดับทุกข์ก็ดับไปตามๆกันโดยลําดับลําดับลำดับเมื่อถึงขั้นสุดท้ายคือความดับทุกข์ด้วยอํานาจของมรรคอย่างเต็มที่นิโรธก็แสดงตัวอย่างเต็มภูมินี่เรียกว่าสัจธ,ธรรมทั้งสี่ได้ทํางานโดยสมบูรณ์คือมรรคก็ทํางานแก้กิเลสโดยสมบูรณ์เต็มที่นิโรธก็แสดงขึ้นมาอย่างเต็มที่ ทั้งสี่อย่างนี้เป็นกิริยาแห่งการกระทําทุกสมูทัยเป็นเครื่องกัก้นกลางมรรคผลนิพพานสําหรับบุคคลหนึ่งหนึ่งไม่ใช่การไม่ใช่สถานที่ไม่ใช่ผู้หนึ่งผู้ใดทั้งหมดที่จะเป็นผู้กั้นกลางมรรคผลนิพพานให้ให้กันและให้แก่กันและกันนอกจากตัวเองนี้เท่านั้นเป็นผู้กั้นกลางมรรคผลนิพพานแก่ตนเองคือทุกข์กับสมูทัยซึ่งมีอยู่ในตัวของเรานี้แลเป็นตัวกั้นกลางมรรคผลนิพพานไม่ให้เกิดถ้ามีขึ้นมากคือข้อปฏิบัติ ุณงามความดีทั้งหลายมีศีลสมาธิปัญญาเป็นต้นนี้คือเครื่องมือเป็นเครื่องบุกเบิกหรือถอดถอนทุกข์กับสมุทัยทั้งหมดนี้ออกจากจิตใจได้นิโรธก็ปรากฏตัวขึ้นมามรรคสองสองบทสุดท้ายคือนิโรธกับมรรคนี้เป็นทางบุกเบิกให้พ้นจากความกีดขวางทั้งหลายอันได้แก่ทุกข์กับสมุทยัยสุดท้ายก็เราเองเป็นผู้บุกเบิกถาก้าง ิ่งที่เป็นขวากเป็นหนามได้เกียิเลสอาชวะทั้งหลายออกจากใจของตนเองและหลุดพ้นไปได้หลุดพ้นที่ตรงนี้เองไม่หลุดพ้นที่ไหนบริสุทธิ์ก็บริสุทธิ์ที่นี่พนเพราะผู้นี้เป็นผู้เศร้าหมองผู้นี้เป็นผู้ได้รับความทุกข์สุขก็สุขที่นี่ผู้นี้เป็นผู้งโง่เมื่อแก่ผู้นี้ให้มีความฉนาดด้วยปัญญาแล้วผู้นี้ก็บริสุทธิ์พ้นจากความชนะและหลุดพ้นไปโดยประการทั้งปวงนีมแ래ที่ท่านว่านิพพานนางพารมังสุขขงังเราจะทหานิพพานที่ไหนกัน ท่านหาที่กิจบริสุทธิ์วิมุิพระนิพพานนี้ไม่หาไม่มีที่อื่นเป็นเป็นนิพพานได้ไม่มีที่อื่นเป็นที่บริสุทธิ์ได้นอกจากใจดวงเดียวนี้เท่านั้นการประพฤติปฏิบัติและการสั่งสอนทำพระพุทธเจ้าจึงสั่งสอนลงที่ใจเมื่อใจได้รู้เหตุรู้ผลตามความดีความตามตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตนไปโดยลําดับเริ่มต้นตั้งแต่การให้ทานรักษาศีลภาวนาไปเรื่อยๆก็เลยกลายเป็นศีลสมาธิปัญญาขึ้นภายในตนเมื่อ เราได้อบรมให้มีความสามารถแจกล้าขึ้นแล้วไม่ว่ากิเลสจ,จะหนาเท่าภูเขาหรือหนายิ่งกว่าภูเขาก็ตามปัญญาสามารถทําลายให้ขาดทะลุไปหมดไม่มีถึงใดเหลือภายในใจเลยแม้กิเลสจ,จะเคยมีฝังจมอยู่ภายในจิตใจ,จมาตั้งกับตั้งการก็ตามเมื่อปัญญาได้แทงทะลุลงไปแล้วก็เกิดความสว่างจ้าขึ้นมาเช่นเดียวกับความมืดที่มีมาตั้งกับตั้งการก็ตามเพียงเปิดไปคือทน,นั้นความสว่างปรากฏเรื่อความมืดหายไปหมดไม่ได้ มีกฎเกณฑ์บังคับได้เลยว่าเราเคยมืดมาตั้งกับตั้งกันแล้วเพียงไฟที่เปิดขึ้นขณะเดียวเท่านี้ไม่สามารถจะทําลายความมืดของเราไปได้อย่างนี้ไม่มีสําคัญที่ความสว่างปรากฏขึ้นความมืดก็ดับไปอันนี้ชั้นในเรื่องกิเลสจะมืดมาขี่กับขี่กันก็ตามอยู่ภา,ายในจิตใจของเราเมื่อสติปัญญามีความสามารถแจริาแล้วแทงทะลุลงภา,ายในกิเลสกิเลสหายไปหมดเหลือแต่ความสว่างกระจางแจ้งความมืดด้วยกิเลสนั้นศูนย์ไม่มีเหลือภา,ายจในจิตใจกลายเป็นความบริสุทธิ์ขึ้นมา นี่แหละที่ท่านบริสุทธิ์ท่านบริสุทธิ์อย่างนี้บริสุทธิ์เพราะเหตุใดบริสุทธิ์เพราะหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นธรรมของพระพุทธเจ้ามีมัชฌิมาปฏิปทาเป็นสําคัญจึงเรียกว่ามัชฌิมาคือศูนย์กลางอยู่ตลอดเวลาทั่วโลกดินแดนไม่มีอันใดที่จะเหนือมัชฌิมาไปได้กิเลสตัวใดไม่มีที่จะเหนืออํานาจของมัชฌิมาปฏิปทานนี้ไปได้จึงเป็นธรรมที่ว่ามัชฌิมาสมควรแก่การแก้กิเลสแก้ความชั่วทั้งหลายอยู่เสมอไปฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายได้นำบัพินิษพิจารณา เราสามารถในการปฏิบัติในแง่ใดซึ่งเป็นคุณงามความดีสําหรับเราก็ให้ไายมีความพายันหมั่นเพียรกระพติปฏิบัติทาจัดสิ่งที่มัวหมองภายในจิตใจของตนให้มีความสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมาผลสุดท้ายเราจะมีความสุขความเจริญด้วยอานาจแห่งการประพติปฏิบัติการแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรจิตเวลาจึงขอยุติลงเพียงเท่านี้เวลานี้เราปฏิบัติยังไม่เข้าหรอแลวทราบแรงว่าไม่ไม่เข้าทำยังไง อ๋อปธิบาติแบกประมดอย่างนั้นเหรืออธิาทานแหลกประมดอย่างนั้นเหรือกา,ารเมตชุนาจารแหลกประมดมุตสาวาทแหลกประมดบุราแหลกประมดกินทุกวันอย่างนั้นเหรอถึงว่าผิดจารม,มาฮะเพรฮะว่าไม่เข,ขวว้าใจครอชั่วนี่ว่าไม่ถูกว่างนั้นก็ต้องถามถึงความไม่ถูกทำยังไงถึงไม่ถูกเนีย่ยฮะเพาว่างั้นนี่ก <laughs> ่อจะกินก็อธิบายให้ฟังแล้วหลักการปฏิบัติ ขั้นก็อธิบายไว่าอย่างชัดเจนแล้วมัชฌิมาปฏิปทาคืออะไรบ้างสมาที่ติสธรมาสังกปอเป็นต้นความเห็นยังไงมันชอบคือเป็นการแก้ก่เลสความเห็นยังไงเป็นการส่งเสริมกิเลสเราก็พอจะทราบได้ถ้าไม่ถูกใจสงบไม่ได้ใจสงบได้ก็แสดงว่าถูกต้องถึจ่จะสงบการภาวนาถูกต้อง พอทำาเรื่อยๆมันก็ค่อยยื่นไปเรื่อยๆพอาเป็นการเสริมกันเรื่อยๆมันก็ยื่นไปเรื่อยๆเมื่อยังเด็กเมื่อรับการบำรุงอยู่เสมอเด็กก็ค่อยเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆแมว่าเด็กยื่นไปเรื่อยๆก็ได้แต่เขาไม่ยอมเรียบการเขาเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆไม่ว่าถึงได้ถ้าได้รับการบำรุงส่งเสริมอยู่เสมอข้างฝ่ายชั่วฝ่ายดีจะมีความเจริญขึ้นดังนั้น ทางดีเราก็พย,ยายามส่งเสริมด้วยควาุงเสมอมันก็ค่อยยิ่งขึ้นเรื่อยๆคือเจริญขึ้นเรื่อยๆอาทิติอาทิตย์อาทิตย์ขาอะไรท่านก็ว่าออกลงไปมองไปต่อไปก็ราบเอออย่างนี้ก็รู้สึกว่ามีอะไรติดกันนะ ขิจตังปัิุตังสุ้มหังคิประเมวะสมิชตูสะเพปูเรนตูสังกปาจานโทปนะระโสยถามนิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชนตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อะพิวาธนาสีริสะระมิจังมุภาปชาญโนจตารโอธร,รมาวาทานติอายุวันโนสีพางภาลางภวะตุสัพพมังคารังพรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสรังคานุภาเวนะสัพพโสธีภาวันตุเต